สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย uk supon channal นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับปุ้ยนะคะ หลังจากที่ พักผ่อนไปหลายวันนะคะ วันนี้แล้วก็มาทำช่องนะคะเหมือนเดิมนะคะ ก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทั้งที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ UK ด้วยนะคะ เดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะมาแต่งหน้าเหมือนเดิมตัวเดิมนะคะ ที่ปุ้ยใช้นะ <laughs> สวัสดีตอนเช้านะคะ มาลงมือแต่งหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้ปุ้ยใช้เพราะว่ามันลงแล้วมันก็แบบคือมันใสนะคะ ปุ้ยชอบแบบว่า สบายๆนะ เป็นแบบว่า ซึมเข้าหน้านะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบ เป็นเบาๆนะ แล้วอีกอย่างที่ต่างประเทศมันหนาวนะคะ มันก็ ต้องใช้ครีมที่มันแบบว่าเหนียวนิดนึงนะคะ ปุ้ยก็เลยใช้นะคะนีเวียนะ ต่อไปนะคะ ก็ใช้วัสลีนนะคะ มีทั้งวัสลีนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบพกพานะคะ ตลับแบบนี้นะ คือปกตินะปุ้ยเป็นคนผิวแห้งนะ บางทีก็แตกขึ้นไปบนนี้ <laughs> นะคะ ก็ใช้อะไรที่มันแบบว่าเป็นแบบ มอยเจอไรเซอร์ที่มันแบบเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะต่างประเทศนะ ต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ปุ้ยก็ไปรับแดดมานะ ผิว <laughs> เข้มเลย <laughs> นอนนะคะ <laughs> อาบแดด <laughs> สบายสบายนะคะถ้าแบบมันทำให้เราสดชื่นมากขึ้นนะ เวลาที่แบบเราได้ออกไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายนะ ทำให้เราแบบมีกำลังใจทำงานมากขึ้นนะ ค่ะ โอเคจ้า ต่อไปนะคะ ปุ้ยใช้แป้งฝุ่นนะ ปัดไปเลยจ้ะปัดนะคะปัดวนขึ้นไปนะคะ ฝั่งนี้มั่ง นะคะปัดวนขึ้นไปนะตรงนี้เหมือนกัน ไฮเอวาคูเปอร์ ปล่อยอยู่ด้วยกันไม่ได้เลยนะคะ <laughs> ถ้ามามีเพอแป๊บเดียวนะ น้องหมานะเยอะนะคะเยอะ <laughs> คือหมายถึงว่าถ้าปล่อยให้อยู่ด้วยกันแล้วก็จะแบบ fighting กันนะ ต่อมาเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะปุ้ยลงตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวปุ้ยขอลง ตัวนี้นะคะโรดิโอก่อนนะ มัน soft นะ คือยังไงก็ได้ขอให้แบบว่า คือปากมันนุ่มนะคะอย่าให้แบบว่ามันนุ่มแล้วก็คือมันแตกแล้วก็มันแห้ง นะคะคือปุ้ยเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วนะคะมันแตกแล้วก็มันแห้งเร็วนะ ยิ่งอากาศหนาวยิ่งแบบ เผลอไม่ได้เลยนะคะวันนี้ปุ้ยใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ จะออกสีเข้มๆหน่อย นะคะ เข้มนะคะแต่ไม่ได้แบบว่า ออกเข้มมากนะ <laughs> อย่างปุ้ยคือปุ้ยแบบ <laughs> ปากค้ำอยู่ด้วยนะปุ้ยเป็นคนผิวค้ำนะ <laughs> ต่อไปเลยนะคะ ต่อไป ตัวนี้นะคะ เพิ่งเรามาหมาดๆ ขึ้นไปนะ แล้วก็ลงมา ลงมานะคะ โอเค มันก็ได้อยู่ ได้อยู่นะจ๊ะ <laughs> ได้อยู่นะคะ เห็นไหม โอเคนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปุ้ยลงน้ำหอมนิดนึงนะคะ วันนี้ปุ้ยขอโฆษณาตัวนี้นะคะ ใครสนใจทักหลังบ้านได้เลยนะ คะ ทักปุ้ยมาได้เลยนะ ปุ้ยก็ใช้จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนะคะ สปอร์ตนิดนึง กลิ่นสปอร์ตสปอร์ตนะ โอเค หอมนะคะ หอมมาก หอมจริงๆ หอมแบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ย uk สุพร channel ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย